สวัสดีค่ะ มาพบกับวีเจนัตตี้นะคะ ในรายการ Modess Update Trend ค่ะ เดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนแห่งความรักค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะหาของขวัญที่น่ารักกิ๊บเก๋เนี่ยก็ต้องเข้ามาที่นี่ค่ะ ร้าน TEDDY House ค่ะ ที่นี่นะคะเอาใจคนรักตุ๊กตาหมีอย่างแท้จริงเลยอะค่ะ จุดเด่นของร้านนี้อยู่ที่เพื่อนๆ สามารถจะสนุกกับการเลือกแบบเสื้อผ้า รวมถึงอ c เซสซอรีของตุ๊กตาหมีได้เอง นอกจากนี้นะคะ บริเวณชั้น 2 ของร้านเนี่ยยังมี TEDDY House Kitchen ร้านอาหารและเบเกอรี่ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถนั่งทานอาหาร บรรยากาศสบายๆ ตกแต่งด้วยสีขาวทั้งร้านค่ะ พร้อมกับตุ๊กตาหมีตัวโตๆใกล้ชิดเพื่อนๆด้วยล่ะค่ะ นัตตี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเป็นสไตลิสต์ให้กับน้องหมีในคอลเลกชันวาเลนไทน์ค่ะ งั้นเราไปพบกับน้องหมีตัวนั้นกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะนัตตี้ก็ได้ตุ๊กตาทั้ง 2 ตัวแล้วล่ะค่ะ อันที่จริงนะคะที่นี่เนี่ยเขามีตุ๊กตาหมีให้เราเลือกตั้ง 22 แบบค่ะ มีขนาด 5-60 นิ้วค่ะ แต่ว่าที่นัตตี้เลือกเนี่ยมีชื่อว่าเคนขนาดประมาณ 1 ฟุตค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแปลงโฉมของขวัญวาเลนไทน์ของนัตตี้แล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆต้องรอลุ้นกันนะคะว่าของขวัญวันวาเลนไทน์ของนัตตี้เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน และนี่ก็คือของขวัญวาเลนไทน์ของนัตตี้เองค่ะ น่ารักไหมคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะได้ตุ๊กตา TEDDY นะคะ แล้วก็ใส่ชุดใส่หมวกอะไรอย่างนี้ ก็มาหาดูได้ที่ร้าน TEDDY House ค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะได้แบบสำเร็จรูปนะคะ ที่นี่เขาก็มีวาเลนไทน์คอลเลกชันเตรียมไว้ให้เพื่อนๆแล้วค่ะ สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เราหาของขวัญวาเลนไทน์ไปแล้วนะคะ เราก็ต้องหาของขวัญให้กับตัวเองด้วยค่ะ ที่นี่นะคะเขามีเบเกอรี่หน้ามัมอยู่ชั้นบนค่ะ แต่ว่าจะหน้ามัมขนาดไหนและเป็นรูปแบบไหนนะคะ เราขึ้นไปมัมกันเลยค่ะ และพ่อครัวคนเก่งนะคะ ก็มาเสิร์ฟอาหารที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่แล้วค่ะ ก็คือแพนเค้กนั่นเองนะคะงั้นเรามาชิมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ครบ Trend กันเลยใช่ไหมคะ ทั้งความอร่อยนะคะ แล้วก็ความน่ารักของตุ๊กตา และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ได้ตุ๊กตาเป็นของขวัญเนี่ยและอยากจะเก็บรักษาตุ๊กตาของตัวเองเนี่ยไปนานๆ ไม่ดำแล้วก็ไม่เหลืองนะคะ วันนี้นัตตี้ก็มีทิปดีๆมาบอกค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
เพื่อป้องกันฝุ่น แมลงและสารเคมีที่จะทำให้สีและขนของตุ๊กตาเปลี่ยนไป เพื่อนๆเนี่ยนำผ้าฝ้ายมาห่อได้ค่ะ เพราะว่าผ้าฝ้ายเนี่ยถ่ายเทอากาศได้ดีและไม่ทำให้อับด้วย เราอาจจะใช้โบสีสวยๆ เพื่อตกแต่งให้สวยงาม เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักไว้ชื่นชมนานๆแล้วล่ะค่ะ หมดเวลาของ Modess Update Trend แล้วค่ะ แต่กิจกรรมเรานะคะก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ กับกิจกรรม Modess K-pop to you ค่ะ ง่ายๆเพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้และส่งมาตามตู้ปอนอที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลุ้นชมคอนเสิร์ตนะคะ ที่จะมีศิลปินจากเกาหลีเนี่ยมาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทยค่ะ รับรองว่าต้องถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซี้ของนัตตี้ค่ะ ขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะ วันนี้นัตตี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Trend หน้าค่ะ บ๊ายบาย